นะครับ ต่อจากเมื่อวานนะครับ เมื่อพระพุทธองค์ทรง ปรินิพพานได้เจ็ดวัน หมู่มลกษัตริย์ทั้งปวงก็ปรารถนาที่จะถวายเพลิงพระพุทธเจ้านะครับแต่ว่า ทำอย่างไรอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะติดได้ซึ่งไฟนะครับ เนื่องจากว่า ในคัมภีร์กล่าวไว้ว่ายังขาดพระเถระผู้ใหญ่อยู่อีกหนึ่งรูปนะหนึ่งคนหนึ่งองค์ก็คือพระมหากัสสปะ ซึ่งในระหว่างนั้นเองนะครับพระมหากัสสปะกำลังเดินทางมา ได้สวนทางกับอาชีวกนะครับคือนักบวชเปลือย ผู้หนึ่งได้ถือดอกมณฑารพ พระมหากัสสปะเห็นดอกมณฑารพก็เกิดสงสัยว่าเป็นดอกไม้ที่มีอยู่เฉพาะบนสวรรค์ ไม่ทำไมอาชีวกจึงถือมาได้ สอบถามก็ได้ความว่าพระพุทธองค์ทรงปรินิพพานแล้ว ในบรรดาสาวกทั้งปวงที่มากับพระมหากัสสปะ บรรดาที่เป็นพระ อรหันต์ขีณาสพแล้วก็ได้แต่แสดงความสังเวช ส่วนบรรดาพระภิกษุที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ก็ร้องไห้ ร้องไห้ อาลัยพระศาสดา ในครั้งนั้น ได้มีภิกษุผู้บวชเมื่อแก่อยู่หนึ่ง หนึ่งรูป ชื่อว่าสุภัททวุฒิบรรพชิต คนละสุภัททะกับที่ไปขอฟังธรรมจากพระเจ้า นะครับคนละสุภัททะกับที่บวชเป็นปัจฉิมสาวกนะ คนละคนกันอันนั้นสุภัททะหนุ่มอันนี้สุภัททะแก่นะ สุภัททะสุภัททะแก่ก็พูดขึ้นมาว่า พระศาสดาปรินิพพานเสียได้ก็ดีจะได้ไม่มีใครมาคอยสั่งเราว่าห้ามทำอย่างนั้นห้ามทำอย่างนี้ พระมหากัสสปะได้ฟังแล้วก็เกิดความสลดใจแต่ก็กระทำเอาไว้ในใจว่าเก็บเอาไว้ในใจก่อน นะครับ ครั้นพระมหากัสสปะเดินทางไปถึงที่ตั้งพระสรีระของพระพุทธเจ้า ได้ถวาย บังคมทำความเคารพเดินประทักษิณคือเวียนขวารอบ สรีระของพระเจ้าแล้ว พระบรมศพก็ไฟติดลุกขึ้นเอง นะ หลังจากนั้นไม่นานก็ดับลงคงเหลือไว้เพียง ผ้าที่ห่อพระบรมศพชั้นในหนึ่งชิ้น ชั้นนอกหนึ่งชิ้น พระเขี้ยวแก้วทั้งสี่ พระลากขวัญทั้งสอง พระอุณหิตหนึ่ง นะ หลังจากนั้น มัลลกษัตริย์ก็ได้มารับเอาพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า เอาไว้กษัตริย์เมืองอื่นพอทราบว่าพระพุทธเจ้า ปรินิพพานถวายพระเพลิงพระบรมศพแล้ว ก็ต่างยกทัพมาเพื่อจะมาขอแบ่งเอา พระบรมสารีริกธาตุเอาไปบูชา ในครั้งนั้น โทนพราหมณ์ ผู้เป็นอาจารย์ของลูกกษัตริย์ทั้งปวง ก็ได้เกลี้ยกล่อมให้บรรลกษัตริย์นะครับ แบ่งพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้เท่าๆกัน เพื่อให้กษัตริย์ทั้งหลายที่ยกทัพมานั้น ได้พระบรมสารีริกธาตุ นำไปบูชา และป้องกันไม่ให้เกิดสงคราม นะครับอันนี้ก็นับว่าเป็นการ ยุติ ในช่วงที่พระพุทธเจ้าทรงพระชนชีพอยู่ ในทางพุทธศาสนาเราเริ่มนับหนึ่ง นะครับเริ่มนับหนึ่ง หนึ่งวันหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานก็เริ่มนับหนึ่งวันสองวันสามวัน นะครับ เริ่มนับพศกันเลยนะ ปฐมสังคายนานะครับเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้แล้ว สามเดือน นะ ได้มีการสังคายนาพระธรรมพระวินัย เกิดขึ้นที่ถ้ำสัตบัญคูหา นะครับเมืองราชคฤห์ โดยมีพระเจ้าอชาตศัตรู เป็นผู้อุปถัมภ์ ประชุมพระอรหันต์ทั้งหมดห้าร้อยรูป นะครับ มีพระมหากัสสปะเป็นประธาน ปรารภสาเหตุจากสุภัททวุฒิบรรพชิต กล่าวจาบจ้วงพระธรรมวินัย นะครับ พระมหากัสสปะเป็นผู้ถามพระอุบาลีเป็นผู้ตอบพระวินัยพระอานนท์เป็นผู้ตอบพระธรรม ทำอยู่ใช้เวลาทำทั้งสิ้นเจ็ดเดือน จึงแล้วเสร็จนะครับ สังคายนาครั้งที่สอง ทำเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานล่วงไปแล้วหนึ่งร้อยปี ที่เมืองไผ่สาลี ประชุมพระอรหันต์เจ็ดร้อยรูป มีพระยสกากันทบุตรเป็นประธาน พระเรวตะเป็นผู้ถาม พระสัพพกามีเป็นผู้ตอบ ปรารภเหตุ วัตถุสิบประการ ของภิกษุชาววัชชี เช่น ยกตัวอย่างเช่นตะวันบ่ายคล้อยไปแล้วสองนิ้วยังฉันภัตตาหารได้ ภิกษุรับเงินรับทองได้ นะครับเก็บเกลือเอาไว้ฉันได้ ใช้เวลาทำทั้งหมดแปดเดือนจึงแล้วเสร็จ พระเจ้ากาลาโศกราชกษัตริย์เมืองไผ่สาลีเป็นผู้อุปถัมภ์ นะครับ และสังคายนาครั้งที่สาม ทำเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานล่วงแล้ว สองร้อยสามสิบสี่ปี ทำณเมืองปาตลีบุตร ประชุมพระมหาเถระจำนวน หนึ่งพัน รูป มีพระโมคคัลลีปุตสะเถระเป็นประธาน และเป็นผู้ถาม พระมัชฌินติกะเถระกับพระมหาเทวะเป็นผู้ตอบ ปรารภเหตุจากการที่ เดียรถี ปลอมตัวเข้ามาบวชในพระศาสนาเพื่อหวังลาภสักการะ ใช้เวลาทำอยู่เก้าเดือนจึงแล้วเสร็จ และได้รับการอุปถัมภ์จากพระเจ้าอโศกมหาราช กษัตริย์เมืองปาตลีบุตรนะครับ ส่วนการสังคายนาครั้งหลังๆไม่ใครจะได้รับการยอมรับสักเท่าไหร่ ก็เป็นอันว่า จบในส่วนของ พุทธประวัตินะครับ ก็แล้วพรุ่งนี้นะครับ